เออสอง
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
บ่ให้ชุนได้บ่ให้
ข้าวน้องกันพี่น้อง
แล่นไปหมู่หัน
ว่าเขาจะลงมาหาเรื่องแม่จะไปแบบอะไร
ข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็ต้อง
เบอร์เพิ่นก็เอาแล้วอีกคน
เขาได้อยู่คือเบอร์นะ
เจ้าอธิษฐานให้สวงให้เจ้า
อืมใส่หน่อยใส่แดงคุยคุยตัวแดงๆนะพี่น้องเอ้ยพวก เบาหน่อยเฮากินตัวแดงเฉยๆพี่น้องเอ้ย
หมาอยู่ใกล้ๆนี่มาหาว่า โอ้ยกูชื่อว่าหาชื่อว่าบาท เลยได้หมานะ
ทางกระทางยากอย่างว่าลำบากเด้จะหน่อยโทรไป โทรไปบ่มีคนหับสายโทรหาแม่น้อยแม่น้อย
เลยเลยเลย
กินฮอดได้บาทบัดเมื่อจากก็ได้กินฮอดเด้อบาทนี้เด้อ
เราบอกแล้วได้ลงมาหน้าเหินคนนั้นนะคนแปลว
เอ้ยบาทนี้เจ้า
ป้าได้นะ
ลานจะว่า
ไม่น้ำเนาะลาย
ของลานผู้เดียวนะ สองไอ้น้องโอ้มันมีคน
อันนี้กับปลาอันนี้
มาและคันว่าแม่อีน้อยบ่มาเนาะ กินฮอด
ได้เพิ่นบ่ครับ
เออแม่น
ไม่นอน
แม่เอ้ย
ไม่ได้นอน
ออกเอาเมื่ออยู่น้ำพัวบ้านนะว่าบ้านนครบ่บ้านเพิ่นเมื่อนั่นเมื่อเพิ่นพัวนั่นเจ้านั่นบ้านนวา
แม่
ซื้อน้ำเต้าหน่อยไหมเนี่ยเอากูจะเนี่ย
เสร็จป่ะ
หมูกู
ก็เอาเพิ่
กูจะได้นั่ง
นำไปป่ะ ไปกินบ่
นั่นรถกันยังตุกลงได้
น้อยงาน
ฮัลโหล
เออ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 ทางค่าทางกินน้ำ
น้ำพระโชคจะ
ที่นน
เจ้าต้องยกในคันที่คันหามันศักดิ์สิทธิ์บริเจ้าจิตเจ้าเป็นเจ้าทรง
อาบตัวนั้นนะพระโชคนะ
ข้าวนึงทำมาข้าว
แม่นเด้อคือว่า
ให้
ฮะ เออ ถ่ายผมกินข้าว <laughs> ข้าวสามัคคีได้กินหลายคนแล้วมันมันแซ่บได้ เขากินหลายคนแล้วมันม่วนมันแซ่บโดย
เออมาโลดมาเบา
นั่ง
ฮอดเรือนฮอดจานเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
เวลาเจ็บนี่มัน
ฮะ
เย็นหมด
เอิ้น
ห้องแล้วนั่นก็ได้
อืม
ถึงงานก็โทรมาแต่ใคร
อันมืออันแหวนทางเข้าคอนแต้ไปว่าหรือบ่
โอ้ใครแรกเนี่ยเนี่ยกินข้าวแล้ว
เออมือ
รักสามรักสามทำไมรักสามตอนมาน่ะ แม่รัก
ยาน้ำซักยาน้ำที่ไปบน
เขาพี่น้องเขา พร้อมกันหลายคนพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บแซ่บกินหลายคนพี่น้อง อืม แซ่บบ่ฮัม นี่เพิ่นเสือแดงนี่เพิ่น
เห็นหลังเบิ่งบ่าวคน
แซ่บบ่หลาย แซ่บแซ่บบ่แซ่บเพิ่นน่ะ
ยาไหม
ทานน้อยยัง หวานในทานน้อย
แต่น้องแต่ น้องแต่ ใครน้องแต่
รอบาดเจ็บอีแม่โอ้ยยายมาอีกแล้วหมดแล้วแม่เด้อ
อย่าแล้ว อิ่มแล้วนี่นะ
ยาแบบเจ้าข้าว ยังคือแบบ
มันเป็นเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย เฮือนครัวเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ครัวนั่นครัวนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มันเครื่องว่าวลุงแรกมันไม่ได้
ค่ำแล้วพี่น้องครับก็ น่าก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเออสาธุ
ไม่แห้ง
เมื่อดีลูกเอ้ย ให้ดีไม่แห้งหมดกูนาตาคนเด้อลูกเด้อ
สาธุโดยโดยโดย
คอยไปคอยมา
เจ้า
ทางมันบ่ดีขันตกแล่นโอ้ยแล่นไว้ปานยัง
คนมันตกใช่นะโอ้ทางกันดีแล้วช้ำเถื่อผมแล้วผมนะ
มันมันเลิกเนาะมันเลิกมันเป็นดินดากมืนนะ
เปปะเปปะ
แม่บ่ได้กินข้าวบ่เห็นแต่เคี่ยวหมากบ่ได้กินข้าวบ่
ไม่แห้ง
เอ้ยได้ละเคี่ยวหมากอ๋อ
โอ้ยเรื่องเดียว
โอ้โดยโดยโดย
กลับก่อนเด้อ
โดยกลับก่อนเด้อล่ะเด้อกลับก่อนเด้อ โดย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  ขอบมกขอบใจหลายๆโดยโดยโดย
เอากระเป๋ามั้ง
มือไปได้เจ้าก็อาบ
เล็กน้อยไปแล้ว
มาหาเห็นหายเลย
โอ้ยมึงมึงเตรียมมาเมื่อหน้ารองเท้านะ นี่นี่
น้องอีหมอมมาเฮ้อ หมอมมาเฮ้อ กำลังลงเฮือนเพิ่นพี่น้องเฮาก็สิได้กลับเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วแหละสิได้กลับแล้ว จะก็ข้าวกับเด็กคนคลองพี่น้องเอ้ย จื้อว่าพี่น้องว่ามันนอกก็หยอกคนพี่น้องเอ้ยเออ
คลอง
อืม วิ่งวิ่ง วิ่งกับคอยแล้วพอเราวิ่งวิ่งก็ตกโปเลย
หอยได้ได้วันก็ไปว่ะ
เงินเพิ่นพี่น้องเฮาขึ้นเฮาก็ลงมาแต่เงินไปแล้วก็สิกลับเลยพี่น้องไอ้บ้านนี่ กลับบ้านกลับเมืองเฮาแหละบ้านนี่ ตอนนี้นนสูงอยู่เมืองจำพรพี่น้อง ยังเอาเลยว่าไข่แล้ว ถึกล็อกอีกแล้ว เจ็บพี่น้องคนเจ็บขาเจ็บหยังเลยไปแล้วพี่น้อง อืมคอยเด้อ สิได้กลับเลยพี่น้อง กลับเลยเด้อเบาเด้อ ขอบมกขอบใจหลายๆโดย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  เจ้าเจ้าเจ้ากลับแล้วกลับแล้ว โดยโดยโดย ใจหลายๆ โดย
ให้ค่ะเป็นเส้นอยู่มันเส้นมันอักเสบต้องไปซักยาอีกเด้อ ต้องไปซักยาอีกไว้เราเจ็บ
เจ็บอีกละ
ต้องซักยาอีก
โอ้เจ็บอีกแล้วพี่น้องคนว่า เจ็บอีกแล้วปวดอีกแล้ว เบิ่งคนเจ็บนี่พี่น้องกระยุกกระยุกกระยุกปวดขา ปวดแข้ง
ไม่ได้ เขาเนี่ยมันตรวจทั้งมัน
มาหอดเลยพี่น้องหอดจุดมองเฮาอันจอดรถเลยพี่น้องเอ้ย สิได้กลับแล้วได้บาทในคำแล้วเฮ็ดพิธีให้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่เพิ่นยังขยุกขยุกยังปวดอยู่พี่น้องเอ้ย อืม
ร้านลูกอ้าย มันไปกรุงเทพ
ปวดแล้วหอดแล้วพี่น้องหอดหมองแล้ว อันนี้หอดจอดรถหอดยางไปเมื่อกี้นี่ <laughs> แม่มาหอดก่อนเลยเนาะ นี่อุ้มลูกวัดน่ะ อุ้มมา <laughs> พี่น้องอุ้มลูกเออ
เมื่อช่วงนี้ก็ฮอดแล้วไม่เกิดเนาะ
โดย โดยโดยหอดเพิ่นแล้ว
เออ
ลูกสาวแม่บ่
แม่
โอ้
นี่น้องสาวลาว
น้องสาวหล่าบ่เนาะผู้สาวบ่นี่นะ โอ้ยงามเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นอันนี้เนาะ
งาม
เอาคือเอื้อยเพิ่นอันนี้ได้ อืม คือกันอยู่บ่ที่เว้านะเฮาน่ะบ่จักได้
เออ ไปเลย อันผู้เอ้ยเพิ่นว่า บอกน้องสาวเพิ่นว่าชุมมัน ปู่แพทย์นะสิไปพุ่นแล้วว่ะ
โอ้โดย
เออ
ออกมานั่นหนึ่งคนก็โทษนำ
เออ
ไปพุ่นบ่ ถ้าได้อะนะไก่
เออให้ก็ได้ก็เอาเท่า
บ่ถามมันหนาวบ่เฒ่า หนาวอยู่ฝนตกหลายมื้อเลยหนาวอยู่บ่
หนาวหนาวเนี่ย
หนาวเนาะ ตกหลายมื้อเลยลิ้นก็กระดอก
คนตกยามนี่เราก็เดียว
โดยทางเข้ามาน่ะเปื้อนเปื้อน
ทางในลำบากอะไร
ลำบากพี่น้องทางเข้ามาน่ะเปื้อนกระดักกระดอได้
โอ้โห
เออหาทางเข้ามาก็เขาจนย่านพี่น้อง เข้ามาจนย่านทางน่ะป๊อดโทษว่ะ ดินดากเรืองเนาะ
เออ
เปื้อนกระดักกระดอ
เพราะว่านั้น เอาหินเอายังเขาลากกันมาถอกใจกัน
อืม
คนนำนี่อยู่เพราะนั้น
ไปได้แต่รถจักรเบิ่งเนาะรถจักรก็เป็นลำบากรถ
รถจักร
รถจักรก็ลำบากได้รถจักรก็บืนกระดอได้
เด็กน้อยไปโรงเรียนลำบาก
อืม
บืน
เวลายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่ผู้หลาน
โอ้
อันนี้เห็นจบแล้ว
จบแล้ว สาวพี่น้อง อืม เอาแล้วพี่น้องครับก็สิได้ล่าแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อแล้วคำแล้วบาดนี้ โดยพอกันคลิปหนาให้เก่าแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่จับเป็ดบอนะ
สิลักเป็ด
อืมลาแล้วพี่น้องลาแล้วพอสิลักเป็ดก็จับ
เป็ดลายว่าสิลัก
พอเล่นนะพี่น้อง